คุกคุมขัง คุกคุมขัง
อันนี้คุกคุมขังพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมครับ
ขังใช่ใช่
พระเจ้าเจ้าศัตรูนะครับ
ใช่
มาขังขังพ่อไว้นะฮะ
เอามา ขังพ่อ
ชื่อพระเจ้าเทวทัตใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่พระพระเจ้าอชาตกุมาร
เจ้าชาติสุมาที่ชื่อหลงชื่อพระเทวทัตเข้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ คือพระเจ้าพระเทวทัตนั่น คือแต่ก่อนก็เป็น เอ่อเป็น ลูกกุมารเป็นลูกกุมารเสร็จแล้วก็มามาบวช มีอนุรุทธะภัคคุกิมิละเทวทัต บาลีอ่าพอมาบวชแล้วเนี่ย อ่าก็คนทั้งหลายก็ นำอาหารนำอะไรสักการะมาแต่ว่า อ่าพระเทวทัตนี่ไม่มีไม่มีใครที่จะมาดูแล เสร็จแล้วก็เลยอ่าพระเทวทัตนี่เป็น บรรลุโลกิยฌาน
อ๋อครับ
เหาะเหินเดินอากาศได้
ครับ
ก็เลยเหาะมานั่งที่ตักอชาตกุมาร
อ๋อครับ
ทำให้อชาตกุมารเนี่ยเลื่อมใส
อ๋อครับ
พอเลื่อมใสเสร็จแล้วก็เลยได้ อ่าให้ <coughs> อชาตกุมารเนี่ย อ่ายึดอำนาจจาก พ่อจากพระเจ้าพิมพิสาร
เออพ่อ วิสาร
เราก็จะยึดอำนาจจากพระพุทธเจ้า
อ๋อครับ
อาชาตกุมารยึดอำนาจได้ อ่าแล้วก็เอาพ่อมาขังไว้ตรงเนี้ย
พ่อขังตรงนี้
พ่อก็บอกว่า จะขังพ่อไว้ตรงไหนแต่ให้พ่อเนี่ยได้มองเห็น
เห็น
ชายจีวรของพระพุทธเจ้าขึ้นเขาคิชกูฏ
เขาคิดกูดลูกนี้เขาคิดกูด
นี่นู่นนู่นนั่นนั่น ขาวขาวนั่นนะ
ครับ
อ่าก็เลยเอามาขังไว้ตรงนี้ ขังยังไง
ลูกลูกนี้ครับเขาคิดกูดลูกนี้นะครับ
เออเคยขาวนั่นน่ะ
ครับเขาขาวที่ปลายปลายตรงนู้นนะ
นั่นแหละ เออนั่นน่ะขวามือนั่น
ครับเขาคิดกูด
นั่นแหละคือคือขังตรงนี้ก็จะมองเห็นทีนี้ท่านก็ คือเป็นโสดาบันก็ไม่กลัวตาย
ครับ
อ่าสุดท้ายก็ อ่าอ่าไม่ตายสักทีก็เลย เอา เอาไอ้ ให้คนเอามีดมากรีด
ขีดเท้าใช่ไหมครับ
กรีดเท้าอ่าก็เลยสวรรคตที่ตรงนี้
ครับครับ
อันนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ให้เราได้เข้าใจว่า อ่ามันบางอย่างก็เป็นเรื่องกรรม
ครับ
บางอย่างก็เป็นเรื่องการกระทำในในยุคปัจจุบันนี้
ครับ
อันนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ ให้เราได้รู้ว่า พระเจ้าพิมพิสารได้ถูกอาชาตกุมารเอาพ่อมาขังไว้ตรงนี้
ครับครับ
แล้วก็อเทวทัตก็ไป ยึดอำนาจจากพุทธเจ้าแต่พุทธเจ้าไม่ยอม
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ปลงพระชนพุทธเจ้า
แต่ไม่สำเร็จ
ส่งช้างนารังคีลิงไป
ครับ
ส่งนายิงธนูไป
ครับ
แล้วก็ไปกิ้งหิน ไปกิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าไปกิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าบนเขาคิชกูฏเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะปลงพระชนพุทธเจ้าได้แล้วก็
ครับ
ไปขอพรห้าประการ
ครับ
ให้อย่าให้พระสงฆ์ ฉันเนื้ออย่าให้พระสงฆ์อยู่
อ๋อ
อยู่บ้านให้อยู่ป่าเป็นวัด
ครับครับ
พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตครับแล้วก็เลยไปขอแยก ทำสังฆกรรมสังฆ สังฆกรรม ก็คือสังฆเพศนะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็ได้ ไปแยกออกไปแล้วก็สุดท้ายก็ป่วยแล้วก็ไป ไปขอขมาพระพุทธเจ้าที่ วัดเชตวันก็ถูกแผ่นดินสูบที่ตรงนั้น ฉะนั้นก็ที่ตรงนี้ก็ให้เราได้ รู้ได้เข้าใจว่าเป็นที่คุกคุมขัง
ครับ
ลูก ที่เอาพ่อมาขังไว้ พ่อก็บอกว่าให้ขังไว้ในสถานที่จะมองเห็นชายจีวรของพระพุทธเจ้าบนเขาคิชฌกูฏที่มองเห็นขาวๆนู่นนะครับ
ครับครับครับ